เขาพระพุทธนั่นยากกับแนวกินคน
ได้อีหยังกินก็มื้อนี้
เมนูโปรดบ่
จ้า
ได้ล่ะนี่
สมผักเนาะ
สุดยอดเลยเด้เดี๋ยวอีกกันเด้อ
สดน้ำสมผัก
แซ่บที่สุด
เมนูโปรดแซ่บที่สุดว่าซั่น
ที่แต่มื้อนี้บ่มีปน
สมผัก เด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
โปรดเบิดทุกอย่าง เปื่อยดีอยู่
มาเอาบุญเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย
กินยังไงแนวผู้ เห็นว่า กินหน่อยหลายบ่ได้
งานบุญพี่น้อง
มาแบบนี้
เป็นไดแซ่บบ่
ไปนั่งเตียงคุณ
ได้ตอนปลาแดกบ่เจ้า เห็นอยู่ตอนปลาแดกเห็น
แซ่บบ่ยาย เอ้ผู้แซ่บบ่ เนาะ
กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเขา ที่จะเกิน <laughs> หลายกับข้าวหลายเต็มโต๊ะ อันนี้ต้ม ต้มงัวต้มเปื่อยต้มแซ่บพี่น้องต้มขม ต้มขมต้มแซ่บ
ต้มพอดี
แล้วก็ส้มผัก
ต้มพอดีพอดี
แล้วก็
ขอ
เพื่อนใส่ละเพื่อนเพื่อนอยู่ใส่
ขอบคุณหลาย
อันนี้เป็นอาซุปมะเขือ
ๆกระจายเส้น
ซุปมะเขือ ทอดปลาดุกพี่น้อง อันนี้เป็นของหวาน
มาแม่อา
แม่หาหยัง
ว่าสิเบิ่งว่ามื้อเจ้าเอาขี้ปลาบ่
สาวเสิร์ฟ
เอา
เอา
เจ้าว่ามาซองเบิ่ง
หันว่ามันขาดตัว
เอาเนี่ยมาแลกก็ได้
อันใดอยู่นี่บ่ทันเหนียวมา
ขี้ปลาแซ่บกว่าแนวอื่น
แม่จะปากเขาจะไปกี่ปาก
ขี้ขี้ปลานี่ขี้ปลานิ่นหรือขี้ปลาดุก
ปะนิ่น
อืมขี้ปลาดุก
ปะนิ่น
บ่ไหวหรอก
คันขี้ปลาดุก
เพราะว่าเขาหนึ่งนี่แม่นี่นี่เขาหนึ่งปลา
อ๋อ
ขี้ปลา
ขี้ปลานิ่นมันสีขมขมเนาะ
นี่นี่นี่
ท้อง
ว่าแม่นยอดนั่นขึ้นหลายแล้วบ่
ยอดใดจ้า
ยอดเข้าไปนั่น
มื้อใดว่าสิไปอีกอยู่เด้
แม่
อิ่มแล้ว
ว่าสิไปหาเจ้าอยู่
เออแต่ไปนี่เขาจะไปดึงดึงเขาตบมือเขาจากแผลมันแล้วบาดนี่
ยับไป ยับไป
ไม่ไม่ตกลงใส่ตา เสียบตาแล้ว
เอามากู้
เกิดอุบัติเหตุ
กู้เอากู้
ไปอย่างมากเลย
ไปอั่นไปเอายอด
โอ้มันเป็นน้ำโอ้
เออมันนอน
โอ้อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดไหนบุ
มันมันเป็นหมกมันเป็นน้ำ
ไปดึงสิมันตกโปกลงเลย
พัดบ่ อำมาอำกินข้าว
เอาเกียร์เกียร์
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
เกียร์จักหน่อย
สอทอเพิ่น สอทออำไพ
กัน
เพิ่นมาชวนไปหากินหาอยู่หากินพี่น้อง
ขึ้นน้ำ มาเยอะเด้อ
มาแม่
หาอยู่
เอาแม่
ไปกินเลย
หากินทาง
อิ่มแล้ว
นี่หรอ
มามานี่เจ้าได้กินบ่นี่
เอาแม่ครับ อิ่มแล้วนี่
อันนี้อันขี้ปลานิ่นเด้นี่
แม่นกินบ่เป็นเลย
อ่า กินบ่เป็นบ่ซั่นพี่น้อง
แล้วยังกินมาเป็น
แนวแซ่บบ่จักเนาะส่วนผลไม้กันนี่พี่น้อง
ไม่ยุบปงเอา แม่ตั้งตั้งคู่อันนั้น
ขาดบ่ได้
จะมันยังไปเอาแต่เกี้ยมันบ่แตบจังเม็ดเลย
บ่ผู้ใดว่า
ไม่ยกง
อืม ข้าวเหนียวพี่น้อง
บ่แตบจังเม็ดอ่ะ
กับข้าวเหนียว กันน่ะซิมเบิ่งอัน ซิมเบิ่งอันเครื่องในปลานิลกันน่ะเอิ้นเครื่องในซะมันจังบ่น่าเกลียดเนาะ
จ้า แม่น
อืมเครื่องในปลานิลฮะ
มาแล้วเด้อ มาแล้ว จ้ามาแล้วก็ไปเลย จะเอิ้นพี่
ไว้นี่แล้วกันก็ได้แฮะ
มาเลย
อืม แซ่บคัก
ช่วงนี้ยิ้มออกเนาะมุเจ้า มุเจ้ามัน บายพระ ไม่บ่ได้ว่าให้อันนี้เด้อ
เพิ่นเบาเรื่องผัก อืม
อืมยางผมเลย
มาเอาบุญก็อิ่มบุญอิ่มท้องพี่น้อง อิ่มท้อง
อ่ะมันคือสันแล้วไว้เถอะเนาะ
อิ่มบุญอิ่มท้อง พระเพิ่นฉันแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ผมผมยางดีนะ
ผมดี ผมดี มื้อนี้คือบ่บกส้มผัก
มันไม่ปนเด้
เอานี่ดิแก้ว
โอ้โหบ่ได้ไปน้ำกันกัน
แก้วปลาแดกตอน
ได้แล้วได้แล้ว ฮะ
มามาพี่น้อง
บ่ได้ตาบ่เห็นมันน่ะ คนเดียวนั่งพุ่น วางใดเออพุ่น โอ้ปันกันแล้วบ่อันนั้นเพิ่น
หลวงปู่บัวเพิ่น
เพิ่นบ่เอา
เอาคืนเอามาจากน้ำน้ำน้ำ
อันอยู่ต้นเงินน่ะบ่ จ้าจ้านั่นทำบุญ
หัววัดละ วัดวัดละ
โอ้สิมันไข่เนาะ รุ่นเงินต้นบางใหญ่เนาะ
สี่พัน
จ้า
อืม อืม
แล้วนั่นนั่น
บัวขึ้นมาให้ก็เลยเป็นเหลือห้าพัน
พูดนั่นเงินหาพัน
วัดใดก็เพิ่นบ่เอา
วัดหลวงปู่บัว
วัดป่า วัดป่า เพิ่นทำบุญพี่น้อง
ก็ดีอยู่แบบนี้ก็ได้เพราะกินเนาะ
อืม
นี่ค่ะใจก่อน เอาไปบุญแล้วผู้จัดการพุ่นล่ะ
อ่ะมามาพี่น้องกินนำกันแซ่บแซ่บ
เพิ่นยังขยายผล